ตาโรงพยาบาลเดียวกัน ลงมาแล้วถึงเห็น
พี่อยู่ที่เดียวกันเหรอครับ
ใช่ครับผม
เป็นบุรุษพยาบาลเหรอครับ
เป็นบุรุษพยาบาลครับ
นี่ไง บอกแล้วอย่าคิดซับซ้อนไง
แล้วทั้งสองคนก็วิเคราะห์นะว่า
อันนี้เป็นตากระทรวงครับผมมีเหมือนกันทั่วประเทศไทยครับ
ขอโทษนะ
ใช่ครับ
มึงจะมาบังกล้องกูทำไมเนี่ย
อยากดูใกล้
งั้นถามเลยไปเจอกันได้ยังไง
ก็เราเรียนพยาบาลผมมาเข้ามาก่อน แล้วก็น้องมาทีหลังห่างผม 2 ปีครับ ช่วงนั้นก็แบบประมาณว่า เราก็จะดูว่าน้องน่ารักน่ารักผู้ชายมันน้อยครับ น้องน่ารักน่ารักเราก็จะคัดไปก่อนว่าคนไหนคนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นแบบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายมันน้อย
นิสัยอย่างนี้เหมือนเพื่อนผมเลยครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็คนนี้นะอยู่ใน list แต่ว่าเขายังมีแฟนตอนแรกเขามีแฟน เราก็โอเคไม่เป็นไรครับพอผ่านไปสักพักเขาเลิกกับแฟนเราก็รู้แล้วสืบไปสืบมาให้น้องเพื่อนเขาเป็นเกย์แหละไปสืบมาก็ให้เขาเป็นสื่อให้แล้วก็ติดต่อคุยมาตลอดสมัยก่อนเป็นไฮไฟครับจีบทางไฮไฟอะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วอะที่คุยกัน
10 กว่าปี
ตอนนี้คบกันเท่าไหร่11 ปีเนาะ11 ปีแล้วครับ
พี่นุ้ยกับพี่ต้นหอมเนี่ยไม่ทันไฮไฟว์นะครับเขาไปเจอแต่ไฮฟู่ครับผม
ยกดีมันยกดี
ใช่ใช่หน้ากระชับ
คุณดาวเห็นคุณออฟครั้งแรกเป็นไงบ้างฮะ
ไม่เคยมองผู้ชายคนนี้เลยค่ะ เพราะว่าใจหนึ่งคือไม่คิดอยู่แล้วว่าจะมีผู้ชายมาเรียนพยาบาล อย่างในรุ่นดาวเนี่ย10 คนเนี่ยก็ไปซะแล้ว8
ไปแบบพี่นุ้ยนะฮะ
เป็นแบบคุณนุ้ย
ค่ะซะแล้ว8ค่ะ ก็ไม่คิดจนกระทั่งเขาเริ่มมาจีบคือเริ่มมาคุยกับเรา ตอนแรกก็ยังรู้สึกระแวดระวังอยู่ว่าเอ้ยจะยังไงดี ถ้าเกิดว่าตกลงปรงใจไปแล้วจะเปลี่ยนใจไปมีกิ๊กเป็นผู้ชายไหมเราก็กลัวแบบนั้นค่ะ แต่ก็คุยไปคุยมาจนเขาเข้าทางที่บ้าน ก็เลยได้คุยต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
โทษนะครับแต่งงานยังครับ
แต่งแล้วครับ
พี่ครับผมขอโทษที่มองพี่ผิดไปนะครับผม
แล้วดูถูกเหยียดหยามเขามากด้วยแล้วอย่างเงี้ยการทำงานมันต้องทำงานเป็นกะป่ะคะเวลามันตรงกันไหม
ใช่ครับเวลาทำงานก็คือเป็นกะ แต่ว่าพยาบาลมันดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถหยุดเวเคชั่นยาวให้ตรงกันได้ครับแลกเวรให้ตรงกันได้ แต่ช่วงที่เราทำงานก็คือบางทีผมอาจจะลงเที่ยงคืนอันนี้ขึ้นเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับบางทีก็จะมีคอมกันบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า
เดี๋ยวนะขึ้นโทษนะครับขึ้นเที่ยงคืน
ระยะเวลาคร่อมกันครับผม
ผมก็ตกใจขึ้นเที่ยงคืนแล้วคร่อมกันเนี่ยงงเลย
นี่แหมปั้นจัน
ไปแล้วคนนั้นไปแล้ว
ปั้นจันคอเคส
เลยพี่
ปั้นจะตกใจอะไรอะปั้น
เอาอยากรู้เรื่องซีเรียสมาดีกว่าพี่จีบกันแล้วพี่ก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยที่บ้านก็อยู่ที่ทำงานก็อยู่อ่ะไม่เบื่อบ้างเหรอพี่11 ปี
ไม่เบื่อนะครับ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันรู้ใจมันรู้เขารู้ว่ารู้เขารู้เราอะครับเราเหนื่อยเราท้อเขาก็เป็นกำลังใจให้เราพอเขาท้อเราก็เป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้ว่าเขาทำงานอย่างนี้เราก็ทำงานแบบนี้
เพราะมันมีจังหวะ
ถ้าเขาไม่มีเวลาในช่วงนี้ เราก็ไม่มีเวลาในช่วงนี้ก็คือเราเข้าใจกันนะครับ
อยู่จนเข้าใจกัน
เหมือนเขาอยู่จะเป็นเพื่อน
ใช่ครับผม
ปัจจุบันมีพยานรักยังคะ
มีนะครับผม
กี่คนเอ่ย
หนึ่งคนครับ 8 เดือน
อายุ 8 เดือน
8 เดือนชื่ออะไรฮะ
ดีใจด้วยครับ
ชื่อน้องคอนเสิร์ตค่ะ
น้องคอนเสิร์ตทำไมตั้งชื่อน้องคอนเสิร์ตฮะ
คุณพ่อเขาเลยค่ะ คุณพ่อเขาชอบร้องเพลงมาก
ใช่
อ๋อเหรอ
ก็เลยเป็นคน
ใช่ครับ
ขอนะ ถ้ามีลูกขอชื่อน้องคอนเสิร์ต ก็เลยบอกอยู่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ ค่อยว่ากัน อย่างนี้แต่พอดีได้เป็นน้องผู้ชายค่ะ
เอาวันนี้มารายการเราแล้ว มีอะไรอยากจะพูดถึงกันบ้าง
สำหรับออฟนะครับออฟเป็นถือว่าออฟเกิดมาในเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งเนี่ยผมโชคดีมากๆที่ชีวิตเนี้ยผมได้พบเจอกับผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องดาวนะครับที่เป็นคือไม่ใช่เป็นแค่แฟนเป็นแค่ภรรยานะครับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตผมนอกจากคนในครอบครัวของผมแล้วนะครับก็คือ ยอมตายแทนได้ทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลทุกๆอย่างที่ผิดพลาดครั้งใดหรือว่ามีเหตุการณ์ในชีวิตที่เลวร้ายครั้งใดก็อยู่กับเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่กับผมมาตลอดชีวิตครับผม
คุณดาวฮะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะ 11 ปีที่พี่ออฟดูแลดาวมาดีๆ มาก คือถึงแม้ว่าจะมีทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง แต่เราก็จะปรับความเข้าใจแล้วก็คุยกันว่าถ้ามีอะไรต้องคุยกันเสมอ ก็อยากบอกแค่คำเดียวว่าอยู่กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
โอ้ยอ่ะโชว์หวานหน่อยโชว์หวานหน่อย
พอแล้ว
ไปเดี๋ยวพอแล้วคุณใจเย็นๆฮะ
ค่ะนี่คุณจะทำงานกะขึ้นห้องกันอีกแล้วนะกะเข้าเวลากันอีกแล้วนะ
อันนั้นไม่เรียกหอมนะฮะ เรียกบทขยี้ครับผม
ขอบคุณให้คุณดาวและคุณออฟค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ